บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพัฒกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์ในหัวข้อเรื่องทั้งหมดที่ฉันเห็น และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่สาม ข้อยี่สิบสองถึงสามสิบห้านะครับ พระธรรมยอห์นบทที่สามข้อยี่สิบสองถึงสามสิบห้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และก็เนื้อหาดังต่อไปนี้ว่า หลังจากนั้นพระเยซูก็เสด็จเข้าไปในแคว้นยูเดียกับสาวกของพระองค์ และทรงประทับที่นั่นกับเขา และทรงให้บัพติศมา ยอห์นก็ให้บัพติศมาอยู่ที่ไอโนนใกล้หมู่บ้านสาลิม เพราะที่นั่นมีน้ำมากและผู้คนก็พากันมารับบัพติศมาเพราะยอห์นยังไม่ติดคุก เกิดการโต้เถียงกันขึ้นระหว่างสาวกของยอห์นและยิวผู้หนึ่ง เรื่องการชำระมลทิน สาวกของยอห์นจึงไปหายอห์นและพูดว่า อาจารย์เจ้าค่ะ ท่านที่อยู่กับอาจารย์ที่ฟากแม่น้ำจอแดนข้างตะวันออก ผู้ที่อาจารย์เป็นพยานถึงนั้น นี่แน่ ท่านผู้นั้นให้บัพติศมา และผู้คนต่างก็พากันไปหาท่าน ยอห์นตอบว่า ไม่มีมนุษย์ผู้ใด ได้รับสิ่งใดเลยนอกจากที่พระเจ้าทรงประทานจากสวรรค์ให้เขา ท่านทั้งหลายเอง ก็ได้เป็นพยานของข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าได้พูดว่า ข้าพเจ้ามิใช่พระคริสต์ แต่ข้าพเจ้าได้รับพระบัญชาให้นำเสด็จพระองค์ ท่านที่มีเจ้าสาวนั้นแหละคือเจ้าบ่าว สหายของเจ้าบ่าวที่ยืนฟังเจ้าบ่าวก็ชื่นชมยินดีอย่างยิ่ง เมื่อได้ยินเสียงของเจ้าบ่าว ฉะนั้นความปีติยินดีของข้าพเจ้าจึงเต็มเปี่ยมแล้ว พระองค์ต้องทรงยิ่งใหญ่ขึ้นแต่ข้าพเจ้าต้องด้อยลง พระองค์ผู้เสด็จมาจากเบื้องบนทรงเป็นใหญ่เหนือทุกสิ่ง ผู้ที่มาจากโลกก็เป็นฝ่ายโลกและพูดตามอย่างโลก พระองค์ผู้เสด็จมาจากสวรรค์ทรงเป็นใหญ่เหนือทุกสิ่ง พระองค์ทรงเป็นพยานถึงสิ่งซึ่งพระองค์ทรงเห็นและทรงสดับ แต่ไม่มีผู้ใดรับคำพยานของพระองค์ ผู้ที่รับคำพยานของพระองค์ก็ประทับตราลงว่า พระเจ้าทรงสัตย์จริง เพราะพระองค์ผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มานั้น ทรงกล่าวพระวจนะของพระเจ้า เพราะพระเจ้ามิได้ประทานพระวิญญาณอย่างจำกัด พระบิดาทรงรักพระบุตรและทรงมอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ผู้ที่วางใจในพระบุตรก็มีชีวิตนิรันดร์ ผู้ที่ไม่เชื่อฟังพระบุตรก็จะไม่ได้เห็นชีวิต แต่พระพิโรธของพระเจ้าตกอยู่กับเขา คุณผู้ฟังครับวันหนึ่งในฤดูหนาวคริสตายืนอยู่ท่ามกลางความหนาวเหน็บนะครับเธอมองไปที่ประภาคารงดงามที่ปกคลุมด้วยหิมะริมทะเลสาบ เมื่อเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป แว่นตาก็เป็นฝ้าเธอมองไม่เห็นอะไรเลยแต่ก็ตัดสินใจเล็งกล้องไปที่ประภาคารแล้วก็ถ่ายภาพได้ถึงสามภาพ ในมุมที่แตกต่างกัน เมื่อมาดูภาพในภายหลังเธอก็พบว่ากล้องตั้งเป็นโหมดเซลฟี่เธอหัวเราะแล้วก็พูดว่า ฉันเล็งมาที่ตัวเองตัวเองและตัวเองทั้งหมดที่ฉันเห็นคือตัวเอง ภาพของคริสตาทำให้คิดถึงความผิดพลาดทำนองนี้ เราอาจสนใจแต่ตัวเองจนไม่ได้มองไปที่ภาพใหญ่ของแผนการของพระเจ้าที่มีขนาดใหญ่กว่า คุณผู้ฟังครับยอห์นลูกพี่ลูกน้องของพระเยซู เข้าใจอย่างชัดเจนว่าจุดสนใจของท่านไม่ได้อยู่ที่ตัวเอง ยอห์นรู้ตั้งแต่แรกว่าสถานภาพและการทรงเรียกของท่านคือ ทำให้คนอื่นเห็นพระเยซูพระบุตรพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า ยอห์นประกาศเมื่อเห็นพระเยซูเสด็จมากับเหล่าสาวก นะครับท่านบอกว่า แต่เพื่อให้พระองค์ทรงเป็นที่ประจักษ์แก่พวกอิสราเอลข้าพเจ้าจึงได้มาให้บัพติศมาด้วยน้ำต่อมาเมื่อผู้ที่ติดตามท่านบอกท่านว่าพระเยซูมีสาวกเพิ่มขึ้นยอห์นกล่าวว่า ท่านทั้งหลายเองก็ได้เป็นพยานของข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าได้พูดว่าข้าพเจ้ามิใช่พระคริสต์ แต่ข้าพเจ้าได้รับพระบัญชาให้นำเสด็จพระองค์ พระองค์ต้องทรงยิ่งใหญ่ขึ้นแต่ข้าพเจ้าต้องด้อยลง คุณผู้ฟังครับขอให้ศูนย์กลางจุดสนใจในชีวิตของเราคือพระเยซูและรักพระองค์ด้วยสุดใจของเรา คุณผู้ฟังครับสิ่งที่อยากจะฝากให้คุณได้คิดและก็ใคร่ครวญนะครับ นั่นคือเราจะรักพระเยซูมากที่สุดได้อย่างไร และพระองค์อยากให้เรารักใคร มาถึงในช่วงของข้อคิดจากมานาประจำวันนี้นะครับซึ่งได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้า ข้าพระองค์มักจะสนใจแต่ความจำเป็นและความต้องการของตัวเองขอโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ มองออกจากตัวเองไปที่พระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้ หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานเที่ยวการล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่อข้าเพ่งดู กางเขน ประหลาด ที่พระเยซูทรงสิ้นชีวา ทรัพย์สินในโลกข้าไม่สวา เมื่อเทียบกางเขน ประเสริฐนัก หนา โปรดอย่าให้ข้า อวดอ้างโลกนี้ ขออวดถึงมรณะพระ คริสต์สิ่งของในโลกที่ข้าชอบชี มอบไว้หมดกับ พระผู้พลีชีพ ความรักพระองค์ ประเสริฐนักหนา เรายอมถวาย ทั้งใจ และ กาย